เดี๋ยวลองหยิบแบบฟอร์มอะค่ะที่เป็นประมาณการค่าใช้จ่าย ลองหยิบตัวนี้ขึ้นมาดูนะคะเราก็ลองหยอดเอาปีแรกก่อน ปีแรกก่อนว่าในปีแรกเนี่ยเรามีเราตั้งเกณฑ์ยอดขายเป้าหมายในการขายของเราหรือรายได้ ของเราเท่าไหร่นะคะ หยอดตัวเลขดูแล้วก็ อันนี้เป็นต่อปีนะคะ ต้นทุนสินค้า ต้นทุนสินค้า ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้า ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจนะคะ เออบางคนอาจจะยังใหม่จริงๆงบการเงินมันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนยากใช่ไหมคะอ่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อน แต่ถ้าเราเข้าใจว่า ง่ายๆเลยกำไรขาดทุนผู้บริหารต้องอยากเห็นเป็นกำไรอย่างเงี้ยรายได้หักค่าใช้จ่ายกำไรแค่นั้น list ออกมาก่อนว่าค่าใช้จ่ายเรามีอะไรบ้างนะคะ หรือถ้าเกิดใครแยกได้ก็แยกตรงนี้ แยกในเรื่องของพวกค่าแรงค่าโทรศัพท์ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอะไรพวกนี้แยกก็ได้หรือจะไม่แยกก็ได้นะคะ ลองดูก่อน แล้วเราลองดูซิว่าในปีแรกเนี่ยผลประกอบการของเราเป็นยังไง ขาดทุนหรือว่ากำไรหรือว่าเสมอตัวลองดูในปีแรกก่อน
โอเคอ่าเดี๋ยวอาจารย์ช่วยเสริมนะครับอ่าเรามาดูในส่วนของรายได้กันก่อนเนาะรายได้ ปีแรกคิดว่า เราจะขายสินค้าให้ได้กี่ชิ้นลิปสติกอ่าเครื่องสำอาง ปีแรกจะขายให้ได้กี่ชิ้น คิดว่าหรือขายให้ได้กี่บาท สินค้าเรามีหลายชิ้นถูกต้องไหมเครื่องสำอางแป้งแต่งหน้าใช่ไหมคิดว่าจะขายให้ได้ประมาณกี่บาทรองเท้ารองเท้าปีแรกรองเท้าเราตกคู่ละประมาณกี่บาทครับโดยเฉลี่ยตั้งราคาไว้ตั้งราคาไว้ห้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมโดยเฉลี่ยนะนี่ออกแบบให้ออกแบบตามความต้องการลูกค้าเลยนะห้าร้อยเก้าสิบอาจารย์เลิกใส่แล้วเดี๋ยวมาซื้อรองเท้าบริษัทนี้ดีกว่าอ่าห้าร้อยเก้าสิบแล้วขายให้ได้กี่ชิ้นดีปีแรกกี่คู่ต่อปีต่อปีอ่าปีละกี่คู่หรือเดือนละกี่คู่ก็ได้แล้วคูณสิบสอง เดือนละกี่คู่ฮะปีแรกก่อนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย คู่คู่ละประมาณห้าร้อยเก้าสิบตกแล้วรายได้เดือนละประมาณ แปดแสนแปดหมื่น ปีแรกเท่าไหร่ฮะสิบล้านอ่าก็ใส่ไปนะลองทีนครับรายได้ปีแรกก็สิบล้านถูกไหม มาจากการที่เราขายเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย คู่อ่านะก็เขียนไปนะครับลองดูครับหลักการง่ายๆของรายได้นะเราคิดว่าเราจะขายให้ได้เดือนละกี่คู่เดือนละกี่ชิ้นเดือนละกี่รายหรือมีลูกค้าเดือนละกี่คนอ่ะอย่างออมมันนี่เรารายได้เราคิดเป็นไงฮะต่อครั้งหรือต่อบัญชีหรือต่อชิ้นหรือต่อคนฮะรายได้ที่เงินจะเข้าเราเราจะได้รายได้จากยังไงฮะอ่าเดี๋ยวแยกกันเราจะมีรายได้ทั้งตัวโฆษณาแล้วรายได้จากอย่างอื่นมีไหมโอเคแล้วเราจะได้ครั้งละประมาณกี่บาทเกี่ยวเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่างั้นถ้างั้นออมมันนี่อ่าแอปมีตังก็ต้องประมาณคือค่าโฆษณาเราคิดว่าเราจะได้เดือนละเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบงค์เนี่ยเดือนละเท่าไหร่สองตัวรวมกันปุ๊บก็เป็นรายได้ต่อเดือนในปีแรกแล้วทั้งปีก็คูณสิบสองเราก็จะได้รายได้ปีแรกวางไว้เลยครับปีแรกเท่าไหร่ แล้วก็อ่าลองคิดดูลองคำนวณดูครับเป็นไงฮะเสื้อผ้าเราได้รายได้ของเรามีอะไรบ้างค่า member ค่าโฆษณาเว็บอ่าค่า member member ละเท่าไหร่ฮะ member ละ ห้าพัน อ่าโอเคอ่าลองลองคำนวณดูครับเราจะมีสักกี่ member ในปีแรกอ่าหนึ่งล้านต่อเดือนไหมหรือว่าทั้งปีต่อเดือนเยี่ยมเลยก็มีสองร้อย member member ละ ห้าพัน ถูกไหมแล้วรายได้อีกทางมาจากไหนนะค่าโฆษณากะอยากได้เดือนละเท่าไหร่อ่าลองคำนวณดูลองกะคร่าวๆดู นะครับอ่าลองดูลองดู กลุ่มนี้เป็นไงฮะเม็ดกาแฟกำลังคำนวณเนาะเรา ขายเป็นไงฮะเป็นกิโลเป็นถุงเป็นตันหรือเป็นอะไรฮะเป็นต้นเป็นต้น อ่าโอเคนั่นแหละถูกต้องเลยนะเราคิดอย่างนี้ครับเราจะขายให้ได้จำนวนละเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่และจำนวนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับคูณออกมาต่อเดือนแล้วก็คูณสองเราก็จะได้รายได้ต่อปี เอาตัวนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับรายได้เราต้องหารายได้ให้ได้ก่อนประเมินดูซิรายได้ของเราเนี่ยอ่าซับซับไทยจีนเรารายได้ของซับเรา คิดยังไงฮะค่าโฆษณาค่าโหลดหนังไปดูหรือว่าอะไรอ่าโหลดหนังดูเราคิดค่าโหลดเรื่องละเท่าไหร่หรือคิดเป็น member เป็นเดือนเดือนหนึ่งโหลดไม่อั้นอ่าสมัครสมาชิกใช่ไหมดูฟรีก็ได้เงินเดือนเราฟรีไหมอ่ะ <laughs> แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนบ้างโฆษณาอ่าดูออนไลน์ดูออนไลน์เราให้เขาดูฟรีหรือว่าเสียตังค์สมาชิกอ่าใช่เราออกแบบโมเดลธุรกิจเราเราต้องออกแบบโมเดลธุรกิจของเรานะเราจะได้เงินมาได้ยังไงเป็นไงกลุ่มนี้ลองดูได้เหมือนกันนะจะคิดรายจ่ายก่อนแล้วมาคิดรายได้เราคิดรายได้ก่อนแล้วมาคิดรายจ่ายเดี๋ยวลองดูมันจะต่างกันให้เราลองดูว่าเราคิดรายจ่ายก่อนเราไม่คิดรายได้รู้สึกยังไงเป็นยังไงนะลองดูอ่าได้ได้ลองคิดดูให้ได้หลายแบบเหมือนไหมไม่เหมือนแน่แต่ไม่เหมือนยังไงเราต้องลองเองอ่าลองคิดตรงนี้ก่อนรายได้เราเป็นไงครับปีแรกปีที่หนึ่งก่อนนะเราจะขายให้ได้เดือนละกี่ชิ้นโฆษณาเดือนละกี่รายกี่บาท member เดือนละกี่คนนะต้องหาโครงสร้างรายได้เราก่อนธุรกิจเราสร้างรายได้อย่างไรตรงนี้สำคัญครับรายจ่ายเรารออยู่แล้วนะหนึ่งตัวนะเงินเดือนบุคลากรนะเรารอแล้วนะเดี๋ยวจะมีรายจ่ายอย่างที่อาจารย์ชุติมาบอกเรามีรายจ่ายหลายทางดังนั้นโครงสร้างรายได้ของเราเป็นยังไง เราจะทำเงินได้จากอะไรตรงนี้สำคัญเลยนะครับอาจารย์ให้เวลาตรงนี้เยอะหน่อยนะครับเพราะตรงนี้สำคัญถ้าโครงสร้างรายได้หรือที่มารายได้เราไม่ชัดไปยื่นกู้แบงค์แบงค์บอกคุณเอามาจากไหนตัวเลขนี้แบงค์ตีกลับทันทีเนาะอ่าเพราะฉะนั้นโครงสร้างรายได้เราเป็นยังไงครับค่าโฆษณาค่า member กินส่วนต่างหรือว่าค่าที่ปรึกษาอ่าค่าที่ปรึกษาถูกไหมเราคิดยังไงเป็นเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจเขาหรือตีเหมาเลยรายละเท่านี้ใช่ไหม บี เอ็ม ซี อ่าตรงนี้เราคิดโครงสร้างรายได้เรายังไงหรือคิดเป็นเดือนอ่าอ่าอ่าเราคิดก่อนคิดที่มาของรายได้ก่อนเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับของปีแรกก่อนปีสองปีสามเดี๋ยวมาต่อเอาปีแรกให้ได้ก่อนนะครับโครงสร้างรายได้ของเราอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะยองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะยกตัวอย่างรายได้สมมุติธุรกิจเรานะรายได้ต่อเดือนเราเราคิดอย่างนี้รายได้ต่อเดือนอยากให้เราเริ่มต้นจากต่อเดือนก่อนรายได้ต่อเดือนของเรารายได้ทางที่หนึ่ง ขายสินค้าพันชิ้นนะครับ คูณชิ้นละหนึ่งร้อยบาทก็คือเราได้เท่าไหร่ หนึ่งแสนบาทรายได้ทางที่สองของเราอาจจะมีรายได้จากค่าโฆษณาค่าโฆษณาเราประเมินไว้เราจะมีโฆษณาเท่าไหร่ล่ะอาจจะมีสักสิบรายรายละ หนึ่งหมื่น หรือตีเหมาก็ได้ค่าโฆษณาของเราเดือนละ สองแสน บาทอ่ะประเมินเอานะ สองแสน บาทต่อเดือนมีสองทางมีสามทางไหมอ่ะรายได้ทางที่สามสมมุติเรามีค่าสมาชิกพันสมาชิกสมาชิกละ สามร้อยบาทเราก็เท่าไหร่ละ สามแสน บาทอ่าสมมุติเรามีสามทางรายได้เราสามทางรวมแล้วเราก็จะมีรายได้ต่อเดือนเดือนละ หกแสน บาทนะเราก็ได้ละรายได้เราต่อเดือนเดือนละ หกแสน คูณสิบสองก็ปีละเจ็ดล้านส่วนปีที่สองสมาชิกเราจะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยเป็นจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน เดี๋ยวเราก็ไปเขียนปีที่สองปีสามอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น เราก็ไปเขียนปีที่สามอ่าเขียนปีแรกออกมาก่อนปีสองเราอาจจะตั้งเป้าขายให้ได้เดือนละจากพันหนึ่งเป็น สองพัน ชิ้นอ่ารายได้เราก็โตขึ้นปีสามตั้งเป้าขายได้เป็น ห้าพัน ชิ้นต่อเดือนก็โตขึ้นนะครับแต่ต้องเริ่มปีแรกให้ได้กันให้ได้ก่อนค่าโฆษณาปีแรกเว็บเราอาจจะยังเป็นที่รู้จักไม่เยอะอาจจะมีแค่เดือนละ สองแสน แต่ปีสองเว็บเราคนใช้มากขึ้นโฆษณาวิ่งเข้าหามากขึ้นอาจจะกระโดดจากโฆษณาจากเดือนละ สองแสน เป็นเดือนละหนึ่งล้านก็ได้ปีสามอาจจะเป็นเดือนละสิบล้านก็ได้เว็บเราดังและคนใช้เยอะมากอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่เริ่มปีแรกให้ได้ก่อนให้เห็นก่อนครับว่าโครงสร้างรายได้ของเรามาจากทางไหนบ้างนะขายสินค้าโฆษณาค่าสมาชิกบางบริษัทอาจจะเป็นค่าที่ปรึกษาอ่า ค่าที่ ปรึกษาเราตั้งเป้าว่าสามารถมีคนมาปรึกษาเราเดือนละนะครับสิบรายสิบบริษัทตีแล้วบริษัทเนี่ยต้องจ่ายค่าที่ปรึกษาเราเดือนละ ห้าแสน บาทอ่าเดือนละสมมุติ สองแสน บาทก็ได้ สองแสน บาทเราก็จะมีรายได้เท่าไหร่อ่ะเดือนละสองล้านบาทอย่างเงี้ยเป็นต้นสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ค่าโฆษณาเนี่ยเยอะพวกแอปพลิเคชันก็ต้องมีค่าโฆษณา นะค่าสมาชิกอย่างเงี้ยอ่าถ้าเราเก็บค่าสมาชิกได้เก็บค่าโฆษณาได้ยิ่งถ้าเรามีสินค้าอ่าเราขายสินค้านะครับอ่าลองดูตรงนี้ครับหาโครงสร้างรายได้ของเราให้เจอครับที่มารายได้ของเราหาให้เจอ อาร์ จี บี เป็นไงได้ไหมเรียบร้อยเรียบร้อยนี่คือทุกทั้งหมดของตาราง
อย่าเพิ่งไปกังวลตัวต้นทุนนะคะ เดี๋ยวต้นทุนเราทำกันอีกรอบนึงแต่ตอนนี้เราดูก่อนว่ารายได้ของเรามาจากไหน
อ่า ถ้างั้น ต่อปีที่สองเลยปีที่สองเราคิดว่าจะขายโตยอดขายเราโตเท่าไหร่
แหล่งที่มาของรายได้อะค่ะ
ต้นทุนสินค้าเราเพิ่มเท่าไหร่
เพราะบางบางบางบริษัทก็ไม่ได้มีรายได้ทางเดียว
เงินเดือนเราเพิ่มไหม เนาะ ได้รายได้เสร็จต้นทุนสินค้านะลองมาดูซิต้นทุนสินค้าของเรานะครับค่าอินเทอร์เน็ตเราบอกเราจะทุ่มงบประมาณลงสื่อโฆษณาเราจะจ่ายค่าสื่อเท่าไหร่ปีแรกนะกลยุทธ์ลดแลกแจกแถมของแถมเราอ่ะมันประมาณเท่าไหร่กี่บาทเนาะลดราคาเออเราจะเสียค่าลดราคาเนี่ยลงไปเท่าไหร่ ตั้งเป้าชิ้นละหกร้อยแต่เราจะลดเขาเหลือสามร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือต้นทุนเราทั้งนั้นเนาะซื้อมาขายไปอ่าเราบอกเราขายชิ้นละห้าร้อยบาทแต่เราซื้อมาสามร้อยบาทต้นทุนสินค้าเราก็คือสามร้อยบาทต่อชิ้นต้นทุนสินค้านะครับของเราเป็นยังไงเอารายได้ลบต้นทุนสินค้าเราก็จะรู้กำไรขั้นต้นละได้กำไรขั้นต้นเราก็มาดูครับค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายการผลิตหรือบริการคือเงินเดือนเราอ่ะเงินเดือนที่เราคำนวณไว้อ่ะคูณแล้วเนี่ยเดือนละ สามแสน ปีละสามล้านหกเออใส่ไปเลยสามล้านหกเรามีค่าน้ำค่าไฟอีกไหมอ่าปีแรกเราอาจจะ
ของการเริ่มต้น
ขาดทุนก่อนเพราะเราจ้างคนเยอะเรายังไม่เป็นที่รู้จักนะครับเราขาดทุนแต่เรารู้แล้วปีที่สองเราจะกำไรมากขึ้นอันนี้รายจ่ายต่อเดือนรายจ่ายของเรามีอะไรบ้างล่ะเงินเดือนเงินเดือนของเราอ่ะที่เราวางไว้แล้วเนี่ยเท่าไหร่รวมแล้วต่อเดือนจ้างทั้งหมด ห้าแสน นะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าออฟฟิศค่าเช่าของเราเดือนละ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนรวมแล้วเราก็มีรายจ่ายทั้งหมดก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนคูณสิบสองปุ๊บเราก็จะได้ต้นทุนค่าใช้จ่ายค่าบริหารนะครับเราก็จะได้ช่องนี้ฮะแล้วลบต่อปุ๊บเราก็จะเห็นกำไรก่อนภาษีนะครับเท่าไหร่แล้วเราค่อยไปใส่ภาษีภาษีโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุดท้ายนะครับใส่ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เราจะเห็นแล้วท้ายแล้วกำไรสุทธิของเราเนี่ยเท่าไหร่